บทที่สอง นับตั้งแต่ความทรงจำของนางกลับมา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเพิ่งสังเกตเห็นอย่างจริงจังว่านางเปลี่ยนไปจากเดิม แม้ว่าหลายวันหลังจากนั้น เขายังเย็นชาใส่นางเหมือนที่แล้วมา แต่ว่าก็แบ่งความคิดส่วนหนึ่ง คอยสังเกตพฤติกรรมของนางอยู่เนืองๆ บ่าวไพร่เล่าว่านางไม่เอาแต่เก็บตัวอยู่แต่ในเรือนอีกต่อไป และมักจะออกมาฝึกหมัดมือในตอนเช้า ที่แท้นางก็เป็นวรยุทธ์ เรื่องนี้เขาเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก แต่ว่าเขาฟังแล้วก็เพียงแค่เค้นยิ้ม พอคิดว่าวรยุทธ์ที่นางรู้ คงอยู่ในระดับแค่ทำท่าสวยๆรำหมัด พออวดผู้อื่นได้ แต่ไม่สามารถป้องกันตัวได้ ถึงอย่างไรเขาก็ดูถูกนางมานานแล้ว จึงประเมินทุกสิ่งทุกอย่างของนางไว้ต่ำจนชิน ตอนที่เขาให้ความสนใจกับนางอย่างจริงจังอีกครั้ง คือสามวันหลังจากนั้น แต่ไหนแต่ไรห้องฝึกยุทธเป็นเขตหวงห้ามของเขา แม้ไม่ได้บัญญัติกฎเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน แต่ว่าทุกคนในจวนต่างก็รู้กันหมด หากไม่มีเรื่องสำคัญต้องรายงาน สตรีในจวนจะไม่เข้าไปยุ่มย่ำในห้องฝึกยุทธเป็นอันขาด เพราะที่นี่คืออาณาเขตของบุรุษอย่างทุกครั้งที่แม่ทัพฝึกยุทธก็จะให้ผู้ใต้บังคับบัญชามาเป็นคู่มือ บุรุษมักถอดเสื้อฝึกยุทธเป็นเรื่องปกติ หากจะมาหาแม่ทัพที่ห้องฝึกยุทธก็ต้องให้บ่าวไปรายงาน และต้องรออยู่ในห้องโถงด้านหน้าเท่านั้น มู่เซียงหนิงรอแล้วรอเล่าจนดื่มชาหมดกา เขาก็ยังไม่มาเสียที นางจึงขมวดคิ้ว แล้วถามผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาที่รออยู่ในห้อง เหตุใดท่านแม่ทัพยังไม่มาอีกเล่า นางเรียกชูชินหยางว่าท่านแม่ทัพ เพราะนางไม่ได้มองว่าชายผู้นั้นคือสามีของตน จะเรียกเขาว่านายท่านหรือว่าท่านพี่ นางได้ขนลุกกันพอดี นางไม่อยากเรียก แล้วก็ไม่เต็มใจเรียก ถึงอย่างไรก็ต้องหย่ากันอยู่แล้ว คำเรียกขานบางคำไม่ใช้ยังจะดีกว่า ถูกต้อง เรื่องหย่านางยังไม่ตัดใจหรอก แค่กำลังหาโอกาสเหมาะๆอยู่เท่านั้น เรียนฮูหยิน ท่านแม่ทัพกำลังฝึกยุทธอยู่ขอรับ ผู้ใต้บังคับบัญชาที่เฝ้าห้องโถงด้านหน้าตอบรับ ข้ารู้ถึงได้ให้พวกเจ้าไปรายงานเขาอย่างไรเล่า รายงานไปแล้วขอรับ ฮูหยินโปรดรออยู่ที่นี่อีกสักครู่ มู่เซียงหนิงรอต่ออีกประมาณสองเคอก็ลุกขึ้นเดินไปมาอย่างหมดความอดทน สุดท้ายก็ยิ่งคิดก็ยิ่งแปลก นางจึงถามคนสนิทผู้นั้น ท่านแม่ทัพของพวกเจ้าต้องฝึกยุทธนานเท่าใด เรียนฮูหยิน ท่านแม่ทัพฝึกยุทธแต่ละครั้ง กินเวลาหลายชั่วยามขอรับ มู่เซียงหนิงเข้าใจทันที นางค่อยๆหลีตาลง มองชายหนุ่มตรงหน้า คนผู้นี้รูปร่างหน้าตาไม่เลว มีความละเอียดอ่อน ในความหยาบกระด้าง สูงใหญ่พอกับแม่ทัพหนุ่ม ปกติไม่ค่อยพูดนัก แม้จะถูกนางจ้องมอง ชายหนุ่มก็ยังทำหน้าเยือกเย็นไม่เปลี่ยน เจ้าชื่ออะไร นางถามยิ้มยิ้ม เรียนฮูหิน ผู้น้อยชื่อ สื่อทรงขอรับ สื่อทรงอย่างนั้นถือ ข้าได้ยินว่าท่านแม่ทัพ มีคนสนิทที่เก่งกาจอยู่สี่คน ก็คือทรงป่อจู้หลิว ที่แท้สื่อทรงก็คือเจ้านี่เอง เป็นคนสนิทรับใช้ท่านแม่ทัพ ก็แสดงว่าวรยุทธ์ไม่ด้อยสินะ มีกล้าผู้น้อย มีฝีมือแค่พอใช้เท่านั้น ฝีมือเป็นอย่างไร ทดสอบดูก็รู้แล้ว พูดจบนางก็คว้าแจกันลายครามบนโต๊ะขึ้นมาเครื่องใส่สื่อตรงโดยไม่ได้ตั้งตัวข้าวของในห้องนี้ล้วนได้รับพระราชทานมาจากวังหลวงหรือไม่ก็ของที่ขุนนางใหญ่กำนันแก่กัน บางส่วนเป็นของรักที่ท่านแม่ทัพหนุ่มสะสมเอาไว้ พอเห็นนางโยนใส่เช่นนี้ เสือสูงจึงรีบเอื้อมมือไปรับเอาไว้ทันที ชินแล้วชินเล่า หูหินเขวี้ยงของใส่เขาราวกับลูกตะกร้อทั้งแจกันกระเบื้องมาแกะสลักลายหยก กระถางแกะสลักจากปะการัง ถ้วยกระจกสี จานหยกขาวล้วนแต่มีของล้ำค่าที่แตกหักได้ทั้งนั้น มู่เซียงหนิงเขวี้ยงของออกมาติดๆกัน สื่อส่งทำได้แค่ทับเอาไว้ ไม่มีเวลาวางบนพื้น พอสองมือเต็มหมดแล้วก็ใช้เท้ารับ ใช้ข้อศอกหนีบ ใช้หัวเทินเอาไว้ จนสุดท้ายเหลือแค่ปากที่ยังว่าง มู่เซียงหนิงปรบมือพร้อมกล่าวอย่างชื่นชม ยอดเยี่ยม สมเป็นยอดฝีมือจริงๆ แต่ระวังหน่อยละ หากทำตกแตกไปแม้แต่ใบเดียว จะหักจากเบี้ยรายเดือนของเจ้า นางกล่าวยิ้มยิ้มพลางเดินผ่านเขาไปทางห้องฝึกยุทธ ดูสิว่าทีนี้เขาจะขวางนางเอาไว้ได้อย่างไร สื่อทรงขวางนางเอาไว้ไม่ทัน ก็รีบวางของพวกนั้น ลงบนพื้นทว่าเพิ่งขยับไปนิดเดียว เขาก็ตัวแข็งทื่อ พอเหลือบไปเห็นสตรีอีกคนเข้ามาเสียก่อน ชาเอ๋อยกแจกันใบใหญ่ขึ้นมาด้วยสองมือ ท่าทางเหมือนหากพวกเขากล้าวางลงแม้แต่ชิ้นเดียวนางจะทุ่มแจกันใบนั้นใส่เขา เขามองนาง นางเองก็มองเขาเช่นกัน อีกทั้งยังมองอย่างไร้ความกลัวเกรงแม้แต่นิดเดียว เขาอยู่นิ่ง นางก็อยู่นิ่ง เขาขยับได้เล็กน้อย นางก็ชูแจกันใบนั้นขึ้นสูง ทั้งคู่เลยได้แต่จ้องตากันอย่างไม่ลดละ สื่อทรงทำยังหัวเสีย กล้าทุ่มหรือ หากทำแตก เจ้ามีปัญญาชดใช้หรือไม่ ชาเอ๋อเค้นเสียงขึ้นจมูก หูหยินบอกเอาไว้ว่าเรื่องนี้นางจะจัดการเอง ให้ข้าทุ่มได้เต็มที่ แต่ท่านสิ หากทำของทำค่าพวกนี้แตก ไม่รู้ว่าท่านแม่ทัพจะยอมละเว้นหรือไม่ สื่อส่งหน้ากระตุก เขาหรือจะกล้า จะขวางฮูหยินก็ขวางไม่ทันแล้ว ตอนนี้ยิ่งไม่กล้าทำเข้าของแตกแม้แต่ชิ้นเดียว เลยได้แต่ถลึงตาจ้องชาเอ๋ยยังเป็นเดือดเป็นแค้น มู่เซียงหนิงใช้แผลเล็กๆน้อยๆก็ผ่านทางเข้ามาได้แล้ว คนอย่างนางไล่ไม่ยอมไปง่ายๆ ในเมื่อขุนเขาไม่เคลื่อนมาหานาง นางก็จะเป็นฝ่ายขึ้นเข้าไปหาขุนเขา ฉู่ชิงหยางไม่อยากพบนางก็ไม่เป็นไร นางจะไปหาเขาเอง ภายในห้องฝึกยุทธ กลุ่มชายหนุ่มเปลือยท่อนบนกำลังพูดคุยกัน บางนั่งบางยืน บางคนกำลังใช้ผ้าเปียก เช็ดเนื้อเช็ดตัวระหว่างช่วงพัก ท่านแม่ทัพอยู่ที่ใด เสียงสติที่ดังขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เหล่าชายฉกรรจ์ที่กำลังสวนเสเฮฮาเงียบกริบไปทันที สายตาทุกคนมองมาทางนางอย่างพร้อมเพรียง ไม่แปลกหรอกที่พวกเขาจะอึ้งเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มีสตรีล่วงล้ำเข้ามาในห้องฝึกยุทธของท่านแม่ทัพ ทุกคนจึงเบิกตากว้างมองนางกันใหญ่ มู่เซียงหนิงกวาดตามองโดยรอบ แล้วถามเสียงเย็น มองอะไร ข้าถามเจ้าก็ตอบมาสิ นางพูดกับบุรุษรูปร่างบึกบึนผู้หนึ่ง น้ำเสียงของนางเป็นธรรมชาติ ไม่มีความเขินอายเจือปน บุคลิกท่าทางทรงอำนาจนี้ กดดันให้พวกคนถูกถาม ชี้ไปทางฝั่งตะวันออกโดยไม่รู้ตัว มู่เซียงหนิงมองตามปลายนิ้วอีกฝ่าย เห็นชูชิงหยางอยู่ในกลุ่มคนจริง จึงเดินเข้าไปหาทันที แม้จะถูกบุรุษในห้องมองเป็นตาเดียว นางก็ไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น ซ้ำยังทำเหมือนว่าไม่เห็นว่าพวกเขาเปลือยท่อนบนด้วยซ้ำ นางเป็นใคร คนผู้หนึ่งถามขึ้นอย่างอดไม่อยู่ หูหินใหญ่อย่างไรเล่า มีคนจำนางได้และกล่าวต่อไป อะไรนะ นางนะหรือ ท่านแม่ทัพไม่โปรดปรานฮูหยินผู้นี้ หลังจากแต่งเข้ามาก็ถูกทอดทิ้งหมางเมินเอาไว้ในเรือน เรื่องนี้ทุกคนในโจรรู้กันทั้งนั้น พวกเขาส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นฮูหยินใหญ่มาก่อน เพราะนางเก็บตัวอยู่แต่ในเรือนตลอด ยกเว้นวันนี้ ฮูหยินใหญ่ถึงกับบุกเข้ามาในห้องฝึกยุทธอันเป็นเขตหวงห้ามของท่านแม่ทัพ ถ้าท่านแม่ทัพรู้ต้องโกรธแน่นอน เตรียมตัวรอดูเรื่องสนุกได้เลย มู่เซียงหนิงเดินผ่านทุกคนในห้องอย่างไม่แยแส นางก้าวเข้ามาอยู่ข้างหลังฉู่ชิงหยาง โดยหยุดยืนห่างออกไปประมาณสามก้าว ท่านแม่ทัพ ฉู่ชิงหยางที่กำลังคุยกับกลุ่มผู้ใต้บังคับบัญชาชะงักไปโดยไม่รู้ตัว แล้วหันหน้ามาตามเสียงช้าๆ พอเห็นมู่เซียงหนิงก็มองนางอย่างประหลาดใจเช่นเดียวกับคนอื่นๆ ท่านแม่ทัพ ข้ามีเรื่องอยากจะหารือด้วย ช่วยหาที่ให้คุยกันหน่อยเถิด นางแสดงเจตนารมณ์ออกไปอย่างตรงไปตรงมา ซ้ำยังเรียกตนเองว่าข้าไม่ใช่น้องหญิง เพราะเขากับนางยังไม่ได้ร่วมหอโรงโรงกัน ดังนั้นนางจึงไม่คิดว่าตนเป็นคนของเขา และตัวฉู่ชิงหยางเองก็สังเกตเห็นเช่นกันว่านางเปลี่ยนคำเรียกขาน สิ่งที่เขาประหลาดใจมีอยู่สามอย่าง การที่นางบุกเข้ามาในห้องฝึกยุทธคืออย่างแรก วิธีพูดจาของนางเปลี่ยนไปอย่างที่สอง ห้องนี้ เต็มไปด้วยชายฉกรรจ์ที่เปลือยท่อนบน ทว่านางกลับไม่หน้าแดง ไม่เคอะเขิน และเผชิญหน้ากับเขา ซึ่งเปลือยท่อนบนเช่นกันอย่างไม่รู้สึกรู้สา นี่คืออย่างที่สาม ฉู่ชิงหยางมองดวงตาใสกระจ่าง ไร้ความหวาดหวั่นของนาง และรู้สึกเหมือนตนเพิ่งรู้จักสตรีผู้นี้เป็นครั้งแรก แต่ว่าเขาประหลาดใจแค่เพียงครู่เดียวเท่านั้น พอคิดได้ว่านางบุกรุกเข้ามาในนี้ ประกอบกับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาก็อยู่ด้วย อีกทั้งเขายังเข้มงวดใส่นางจนชินแล้ว ดังนั้นจึงทำหน้าบึ้งตึง เจ้าเข้ามาได้อย่างไร ตอนที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้ามารายงานว่านางขอพบ เขาสั่งไปอย่างชัดเจนว่าให้นางรออยู่ในห้องโถงด้านหน้า และให้สื่อทรงคอยเฝ้าเอาไว้ นึกไม่ถึงว่านางจะอาจหาญบุกเข้ามาในห้องฝึกยุทธ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านางจงใจท้าทายอำนาจของเขา ก็เดินเข้ามานะสิ นางตอบหน้าตาย ออกไป มู่เซียงหนิงขมวดคิ้ว นี่เขาคิดจะได้นางอย่างนั้นหรือ ในเมื่อกล้าเข้ามาในนี้แล้ว นางไม่กลัวอะไรแล้ว หากมู่เซียงหนิงที่สูญเสียความทรงจำถูกเขาไล่ตะเพิดเช่นนี้ ต้องวิ่งร้องไห้ออกไปทันที แต่มู่เซียงหนิงในปัจจุบันลืมความรักที่มีต่อสามีไปหมดแล้ว สำหรับนางฉู่ชิงหยางก็เป็นเพียงคนแปลกหน้า ซ้ำยังเป็นบุรุษโง่เง่าที่แสนอารมณ์ร้ายอีกด้วย ดังนั้นนางจะไม่มีความหวาดกลัว ความยำเกรงที่ภรรยามีต่อสามี ตลอดจนความรักให้ฉู่ชิงหยางที่อยู่ตรงหน้า แล้วเหตุใดนางต้องใส่ใจเขาด้วยเล่า นึกไม่ถึงเลยว่าที่แท้ ท่านแม่ทัพฤทธิ์ขจรผู้ยิ่งใหญ่ก็เป็นคนขี้ขลาด พอนางพูดออกไปเช่นนั้น ผู้คนรอบตัวสูดลมหายใจเฮือกขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ชูชิงหยางจะหน้าบึ้งกว่าเก่าเมื่อได้ยินคำพูดของนาง เจ้าว่าอะไรนะ มู่เซียงหนิงไม่สะทกสะท้าน ตอบกลับไปเนิบๆ ก็หรือไม่จริงเล่า หากท่านแม่ทัพไม่ใช่คนขี้ขลาด เหตุใดจึงต้องหนีข้าด้วย ข้าไม่ได้หนีเจ้า ข้าพูดผิดตรงที่ใด ท่านแม่ทัพโปรดช่วยชี้แนะ ข้ากำลังรอฟังอย่างตั้งใจ นางกระพริบตาพริบๆอย่างใสซื่อ ผู้ใต้บังคับบัญชาที่อยู่ในที่นั้น บางคนเบือนหน้าไปแอบยิ้ม บางคนเหงื่อแตกแทนนาง ขณะที่ส่วนใหญ่รอดูต่อไปอย่างสนุกสนาน ฉู่ชิงหยางลอบกัดฟันเงียบๆ ดวงตาหรี่ลงส่งประกายวาววับอย่างน่ากลัว ดูไม่ออกว่าหลังจากที่ความทรงจำฟื้นคืน ไม่เพียงนิสัยของนางที่เปลี่ยนไป ฝีปากยังกล้าขึ้นเป็นกอง เขาไม่อยากตอบปากต่อคำด้วย จึงกล่าวออกมาทันที เช่นนั้นก็ว่ามา เจ้ามีธุระอันใด ท่านแม่ทัพแน่ใจหรือว่าจะให้คุยกันตรงนี้ นางแกล้งกวาดตามองไปรอบตัว ก่อนจะหันกลับมามองเขา ตัวนางน่ะหรือไม่ว่าอะไรหรอก หากคนมากมายจะได้ยิน แต่นางแค่อยากเตือนเขาเอาไว้ด้วยความหวังดี ฉู่ชิงหยางจ้องมองนางสักพักโยนผ้าเช็ดเหงื่อให้ผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่ง ถามข้ามา เขาบอกเช่นนั้น และหมุนตัวก้าวออกไปยังเฉลียงทางเดิน โมเซียงหนิงตามไปติดๆ นางเข้ามาอย่างผ่าเผย ตอนออกไปก็ไม่มีความลนลานให้เห็น พอก้าวเข้ามาในห้องโถง ฉู่ชิงหยางก็ผงะไป และถลึงตาจ้องสื่อทรงที่ทำตัวราวกับนักแสดงเร่ตามถนน ตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่มีจุดใดว่าง กลับหนีบของมีค่าเอาไว้ทั้งตัว ดูราวกับต้นไม้แผ่กิ่งก้านอย่างไรอย่างนั้น เมื่อครู่ฉู่ชิงหยางยังนึกสงสัยว่าเหตุใด สื่อทรงจึงปล่อยให้นางเข้าไป โดยไม่ขัดขวาง พอเห็นเช่นนี้ก็พอเข้าใจได้เราๆและรู้สึกเหลือเชื่ออยู่ไม่น้อย นี่เป็นผลงานของสตรีผู้นี้อย่างนั้นหรือ เขาหันไปมองนาง ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านคนนี้ เก่งกว่าพวกนักแสดงเร่ตามถนนเสียอีก เมื่อเสียงหนิงปั้นหน้าใสซื่อไร้พิษไร้ภัย จนเกินจริงพลางกล่าวปัดความรับผิดชอบของตัวออกไปอย่างหมดจด ฉู่ชิงหยางประหลาดใจอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าสื่อทรงติดกับใครบางคนเข้าแล้ว ตอนแรกเขายังนึกว่าหญิงผู้นี้ทำเป็นแค่รำหัดรำมวยด้วยท่าทางสวยงาม แต่เท่าที่ดูตอนนี้เห็นว่าจะไม่ใช่ วรยุทธ์ของสื่อทรงเป็นอย่างไร เขาเป็นนายรู้ดีอย่างยิ่งแต่หญิงผู้นี้กลับควบคุมสื่อส่งได้โดยง่าย สายตาที่ชูชิงหยางมองนางเปลี่ยนไปจากเดิมทว่าสายตาที่เขามองสื่อทรงกลับเต็มไปด้วยความตำหนิ สื่อทรงเป็นคนกองคนสำคัญของเขาผู้ใต้บังคับบัญชาถูกปั่นหัวเจ้านายอย่างเขาก็พลอยเสียหน้าไปด้วย เห็นตนเองเป็นนักแสดงเร่ขายวิชาตามถนนจริงๆหรือไร ไม่ใช่นะขอรับท่านแม่ทัพ สื่อทรงอยากอธิบายว่าชาเอ๋อควบคุมตนไว้แต่พอมองออกไปทางสาวใช้คนงามก็พบว่าสองมือของนางว่างเปล่าแจกันใบใหญ่นั้นถูกวางคืนที่เดิมแล้วเวลานี้นางกำลังยืนกุมมือก้มศีรษะทำคิ้วตกด้วยท่าทางต่ำต้อยสงบเสงี่ยมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นและตัวนางเองก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาด้วย สื่อทรงอ้าปากค้างเริ่มแก้ตัวไปโดยสิ้นเชิง มัวแต่อึ้งอยู่ด้วยเหตุใด วางลงแล้วไปรับโทษเองยี่สิบไม้ ขอรับ สื่อทรงไม่กล้าพูดอะไรมากเขาประเมินฝ่ายตรงข้ามต่ำเกินไปเลยถูกปั่นหัวเล่นตนเองเลินเล่อเองโทษใครไม่ได้ทั้งนั้นของล้ำค่าทั้งหมดถูกวางคืนที่ก่อนจะเดินออกจากห้องโถงเขาเหลือบมองชาเอ๋อที่หนึ่งมุมปากเหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้มจากนั้นก้าวออกไปข้างนอกชาเอ๋อเติบโตมากับคุณหนูของนางจึงเรียนรู้จากความเจ้าเล่ห์แสนกลของเจ้านายมาไม่น้อยตอนเห็นท่านแม่ทัพกำลังเดินเข้ามา นางรีบยกแจกันใบใหญ่ไปวางเอาไว้ที่เดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอเห็นว่าคุณหนูเดินตามแม่ทัพเข้ามาด้วยจึงค่อยโล่งใจอย่างแท้จริงแล้วรีบเตรียมชาให้ทั้งคู่ ชูชิงอยากเดินเข้าไปนั่งตำแหน่งเจ้าบ้าน ว่ามาอยากพบข้ามีธุระอะไร มู่เซียงหนิงนั่งลงอย่างไม่เกรงใจแล้วพูดเข้าประเด็นทันที ข้าอยากหารือเรื่องหย่ากับท่าน ถ้อยคำนั้นโผงผางแสดงเจตนาอย่างชัดเจนไม่อ้อมค้อมแม้แต่นิดเดียวแม้ชาเอ๋อคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าคุณหนูต้องพูดเช่นนี้ก็ยังเหงื่อตกอยู่ดีแม่ทัพหนุ่มผงะไปอีกครั้งก่อนจะมองนางด้วยสายตาน่ากลัว คิดจะขอเรื่องอีกแล้วหรือ ใครจะขอเรื่องเล่าข้าจริงจังต่างหากของบางอย่างต้องพูดกันตรงๆถึงจะหารือกันง่ายๆ ข้าไม่ได้ล้อเล่นแล้วก็ไม่ได้ชวนทะเลาะด้วยข้าแค่อยากหารือกันเรื่องนี้ก็เท่านั้น ขอเล่าตามความจริงไม่ปิดบัง ตั้งแต่ความทรงจำของข้ากลับมาแล้วได้ฟังเรื่องราวจากแม่นมชุยกับชาเอ๋อ ข้าถึงเพิ่งรู้ว่าระหว่างความทรงจำเสื่อมได้เผลอบังคับให้ท่านแม่ทัพแต่งงานกับข้าข้าอยากชดเชยให้ นางจงใจเน้นเสียงคำว่าเผลอเพื่อแสดงให้เห็นว่าตนไม่ได้ตั้งใจหลังจากรับรู้เรื่องราวทั้งหมดตนก็รู้สึกผิดอย่างมากและนี่จะเป็นสมรสพระราชทานของจักรพรรดิทว่าหากใช้เรื่องที่นางความจำเสื่อมไปอ้อนวอนขอความเมตตาเชื่อว่าจักรพรรดิจะต้องให้อภัยโมเซียงหนิงถึงขั้นบอกว่านางจะให้บิดาช่วยในเมื่อบิดาสามารถขอจักรพรรดิให้พระราชทานสมรสมาได้ก็ต้องอ้อนวอนจักรพรรดิให้อนุญาตให้เขากับนางหย่าร้างได้เช่นกันทีนี้เขาก็จะได้มีโอกาสแต่งงานกับหญิงในดวงใจส่วนนางก็จะได้แต่งงานกับคนที่เหมาะสม แน่นอนว่ามีความเสี่ยงที่จักรพรรดิจะกิ้วและลงพระอาญา แต่ถึงอย่างไรก็ดีกว่าพวกเราสองคนถูกผูกติดกันไปชั่วชีวิต คนสองคนใช้ชีวิตร่วมกันอย่างไม่มีความสุขต่างหากเล่า ถึงจะเป็นนักโทษที่มีโทษทัณฑ์ร้ายแรงที่สุด ท่านว่าจริงหรือไม่ นางรอคำตอบจากเขาโดยสีหน้าคาดหวัง และเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าหากพูดโน้มน้าวไปเช่นนี้ เขาต้องตอบตกลงให้สมปรารถนากันทุกฝ่ายอย่างแน่นอน ฉู่ชิงหยางมองสีหน้าสดใสของอีกฝ่าย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางพูดเรื่องหย่า เพียงแต่ก่อนหน้านี้ เขานึกว่านางถอยเพื่อรอจังหวะรุก แกล้งบอกว่าเช่นนี้ให้เขาสงสารและเรียกร้องความสนใจจากเขาก็เท่านั้น เขาจึงไม่ได้เก็บมาใส่ใจ ทว่าพอวันนี้นางพูดเรื่องหย่าขึ้นมาอีกครั้ง เขาจึงได้พบว่านางไม่ได้แกล้งพูด เพราะเขาสัมผัสความอะไรใดๆจากนางไม่ได้เลย ทางแววตาหรือท่าทีที่นางใช้พูดกับเขา เหมือนกำลังพูดคุยกับคนนอกไม่มีผิด ราชโองการที่บังคับให้เขาแต่งงานกับนางในตอนนั้นทำให้เขาไม่พอใจอย่างมาก แต่ใครแล้วจะขัดพระบัญชาจากจักรพรรดิได้ เขาจึงจำใจยอมทำตาม แต่งงานกันมาหนึ่งปี เขาไม่เคยแตะต้องนางเลยสักครั้ง เพื่อแสดงให้รู้ว่าเมื่อนางให้ราชโองการมาบังคับเขา เขาก็จะตอบโต้กลับด้วยความเย็นชาที่แต่งอนุเข้าจนพร้อมกันสี่คน ก็เพื่อบอกนางว่าเมื่อทำให้เขาโมโห นางก็ต้องแลกกับอะไรบ้าง สตรีที่ตรอมตรมอมทุกข์เพราะความเย็นชาของเขาในวันนั้นกลับเอ่ยปากขอหย่ากับเขาอย่างตื่นเต้นในวันนี้ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแปลกประหลาดสิ้นดี เพราะก่อนหน้านี้ไม่นาน นางมักจะร้องไห้น้ำตานองหน้า แรกสุดร่ำร้องจะฆ่าตัวตาย ต่อมาก็ล้มป่วยล้วนเป็นแต่ลูกไม้ของนางทั้งสิ้น ยิ่งนางทรมานตนเองให้น่าสงสารเพียงใด เขาก็ยิ่งชิงชัง และไม่อยากสนใจนางมากเท่านั้น เขาเกลียดสตรีที่ดีแต่ร้องไห้ ดังนั้นทุกคราวที่ได้ยินว่านางทำให้ตนเองได้แผลหรือล้มป่วย เขามักจะทำหูทวนลมเสมอ ที่ผ่านมาเขาจงใจหมางเมิน ไม่เอาใจใส่นาง แต่เมื่อมองนางในตอนนี้ มุมมองที่มีต่อนางในอดีตก็ผุดขึ้นมาทับซ้อน อยู่บนร่างคนตรงหน้ากลายเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ฉู่ชิงหยางใจลอยไปชั่วขณะ มองอะไรของท่าน ท่านแม่ทัพพูดอะไรบ้างสิ มู่เซียงหนิง เอ่ยเตือนไม่เข้าใจว่าเหตุใด บุรุษผู้นี้ถึงได้เงียบเอาแต่จ้องนาง ฉู่ชิงหยาง พิจารณาอย่างถ้วนที ไม่เพียงแค่สีหน้าแววตาของนางที่เปลี่ยนไปจากเดิม แม้แต่น้ำเสียงก็ไม่เหมือนเก่า ซ้ำยังไม่เกรงกลัวเขา มู่เซียงหนิงที่เป็นเช่นนี้ทำให้เขารู้สึกแปลกใหม่อย่างบอกไม่ถูกจริงๆ ท่านแม่ทัพ วรยุทธ์ของเจ้าใครเป็นผู้สอน อาจารย์ของเจ้าเป็นใคร อยู่สำนักใด เขาถามแทรกขึ้นมา มู่เซียงหนิงชะงักไปเล็กน้อย จู่ๆเหตุใด เขาจึงได้เปลี่ยนเรื่องแล้วถามถึงวรยุทธ์ของนางเสียแล้วล่ะ อาจารย์ของข้าเป็นยอดฝีมือที่ถือสันโดษไร้ซึ่งซื่อสำนัก นางตอบความชื่นชม บูชาสะท้อนอยู่ในแววตาเมื่อเอ่ยถึงอาจารย์ พวกเรามาประมือกันสักครั้ง ฮะ ฉูชิงหยางลุกขึ้น เดินกลับไปยังห้องฝึกยุทธโดยไม่รอคำตอบจากนางเพราะนี่ไม่ใช่การถามแต่เป็นการสั่ง มู่เซียงหนิงเห็นเขาเดินออกไป โดยไม่สนใจว่าตนเองเห็นด้วยหรือไม่ ก็หงุดหงิดยิ่งนัก ฉูชิงหยาง นางตะโกนเรียกชื่อเขาตรงๆ อยากจะหารือก็ปะมือก่อนค่อยว่ากัน จะมาหรือไม่มา เขาหันกลับมาถาม เหมือนจะบอกว่าไม่ปะมือก็ช่าง นี่แหละอหังการของชาวยุทธ มู่เซียงหนิงเองก็ไม่ยอมลั่นกองถอยทัพตอนนี้อยู่แล้ว ข้าขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ชุดกระโปรงที่สวมอยู่ตอนนี้ เกะกะเกินไป ฉันต้องเปลี่ยนเป็นชุดอื่น ได้ เขาพยักหน้ายินยอม ข้าจะรอ มู่เซียงหนิง หมุนตัวเดินออกไปอย่างหัวฟัดหัวเหวี่ยง ไม่ได้รับคำตอบจากเขาไม่พอ ยังถูกยื่นเงื่อนไขให้ประมือกันอีก ก็ได้ ประมือเป็นประมือสิ นางกลัวเสียที่ใด เมื่อก่อนนางก็เคยประมือกับเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องอยู่บ่อยๆ มู่เซียงหนิงเปลี่ยนเป็นชุดแขนสอบเข้ารูปกับกางเกงขายาว ดึงเครื่องประดับศีรษะออกทุกชิ้น แล้วหวีผมเกล้าหัวง่ายๆแทน ชาเอ๋อถามขึ้นอย่างเป็นกังวล คุณหนูจะสู้กับท่านแม่ทัพจริงหรือเจ้าคะ สู้เป็นสู้ แต่เรี่ยวแรงของข้ายังไม่ฟื้นตัวดีนี่สิ นางตอบพลางขยับข้อต่อต่างๆ บริหารร่างกายให้อุ่นขึ้น หนึ่งปีที่ความจำเสื่อมทำให้หมัดและเท้าของนางฝืดลงไม่น้อย แม้ว่าจะกลับมาฝึกใหม่ แต่ระยะเวลายังสั้นเกินไป ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ฉูชิงหยางถึงได้ขอประลองยุทธกับนาง แต่พอนึกขึ้นได้ว่าตนเองติดค้างอีกฝ่าย นางจึงคิดเสียว่ายอมทำตามเพื่อชดเชยให้ชายหนุ่มอารมณ์ดี เมื่อเขาอารมณ์ดีแล้ว จะยินยอมหย่ากับนางเมื่อใด นางจะได้กลับบ้านตนเองเสียที รอยแผลบนหน้าผากที่หกล้มก่อนหน้านี้ยังมีผ้าพันแผลเอาไว้อยู่ นางเห็นว่าเกะกะจึงแกะออก ทำเอาชาเอ๋อร้องโวยวายยกใหญ่ นางบอกว่าไม่เป็นไร พลางส่องกระจก แล้วคิดว่าแผลภายนอกเพียงแค่นี้ไม่จำเป็นต้องแตกตื่น เหมือนเป็นเรื่องใหญ่เลยสักนิด ซ้ำแผลยังเริ่มตกสะเก็ดแล้วด้วย ข่าวฮูหยินท่านแม่ทัพ จะประลองฝีมือกับท่านแม่ทัพนี้ กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อดูเรื่องสนุก แต่กลับถูกสายตาคมกริบของท่านแม่ทัพมองจ้อง ระหว่างที่พวกเขากำลังชงนสงสัยว่า เหตุใดถึงได้มองอยู่อย่างนั้น เจ้านายก็ออกคำสั่ง เหมือนฟ้าฟาดให้ใครก็ตาม ที่กึ่งเปลือยอยู่ สวมเสื้อให้หมด ใครกล้าเปลือยท่อนบนจะโดนดี หลังชุลมุนวุ่นวายอยู่สักพัก แต่การเหล่านั้นก็สวมเสื้อกันครบทุกคน ไม่มีใครกล้าเปลือยอกแม้แต่คนเดียว แต่ไหนแต่ไรท่านแม่ทัพจะเลือกคู่ปะมือจากพวกเขาทว่าวันนี้คู่ปะมือกลับเป็นฮูหยิน ช่างแปลกใหม่เสียนี่กระไร นี่สื่อทรงหูหินท่านแม่ทัพมีวรยุทธ์ล้ำเลิศมากหรือ เอ๊ะแต่ท่านแม่ทัพถึงได้ประมือกับนางเล่า สื่อทรงได้ยินว่าหูหินท่านแม่ทัพเอาชนะเจ้าได้จึงได้บุกเข้าไปถึงห้องฝึกยุทธเรื่องนี้เป็นความจริงหรือ ไม่จริงน่าสื่อทรง อย่าบอกนะว่าเจ้ายอมออมมือให้ กู้ป๋อเจ้าจิงจูพร้อมด้วยหลินชิงลิ่วจับสื่อทรงมาทักถามเป็นการใหญ่ พวกเขาทั้งสี่มีฉายาว่าทรงป๋อจู้หลิวเป็นองครักษ์คนสนิทของท่านแม่ทัพ พอได้ยินว่าสื่อทรงถูกฮูหยินเล่นงาน ก็ประหลาดใจไปตามๆกัน สื่อทรงมองสหายทั้งสามปากบอกว่าไม่เชื่อ แต่ลูกตายิ้มอยู่ชัดๆ เขาเค้นเสียงหึขึ้นจมูก อีกเดี๋ยวพวกเจ้าได้เห็นก็จะรู้เอง สหาย แม้ชาเอ๋อที่เป็นสาวใช้คนสนิทของฮูหยิน จะหน้าตางดงามจริง แต่เจ้าก็ไม่น่าถึงกับทำตัวเป็นนักแสดงเล่เอาใจนางเลยนี่ ดูสิต้องถูกโบยยี่สิบไม้เป็นการลงโทษ หลินชิงลิ่วหล่อเลียนกู้ป๋อกับเจ้าจิ้งจูหัวเราะตัวโยนไปตามๆกัน เจ้าจิงจูพูดขึ้นว่า สหาย พวกเราไม่อยากรู้มาก่อนเลยนะ ปกติเห็นเจ้าชอบทำตัวเคร่งขรึม ที่แท้ก็เป็นพวกเสือซ่อนเล็บนี่เอง กู้ป๋อส่ายหน้าและพูดอย่างสะท้อนใจฤดูใบไม้ผลิยังมาไม่ถึง มีความรักในตอนนี้ก็ยังเร็วเกินไป ฮ่า เมื่อเห็นสื่อทรงทำท่าจะออกหมัด ทั้งสามก็รีบเผ่นหนีและหัวเราะรั่น สื่อทรงที่ถูกกระเซาทั้งโมโหทั้งขัน ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดี รับรองว่าอีกเดี๋ยวสหายเหล่านี้ต้องตกใจกันยกใหญ่ เขารู้ว่าฮูหยินท่านแม่ทัพมีดี ไม่เช่นนั้นท่านแม่ทัพคงไม่สนใจให้นำมาเป็นคู่ประลองจบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือว่าหากอยากสนับสนุนช่องปลาทองท่องนิยาย สามารถกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ